ช่วงนี้จะเชิญชวนคุณผู้ชมมาออกกำลังกายกันแน่นะคะ โดยชาวจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็ได้ร่วมกันออกกำลังกายสะสมแคลอรี่ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ Calorie Credit Challenge นั่นเองหรือว่า CCC นั่นเองนะคะ โดยที่สนามศรีนครลำดวนมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษนายอนุรักษ์ธรรมะประจำจิตนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้นำส่วนราชการพ่อค้าประชาชน และก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะคุณผู้ชมคะไปออกกำลังกายกันเพื่อที่จะสะสมเรื่องของแคลอรี่นั่นเองนะคะ โดยเป็นการเตรียมความพร้อมกับกิจกรรมวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 ซึ่งก็เป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยความตื่นโตในการออกกำลังกายควบคู่กับการบูรณาการส่งเสริมขีดความสามารถเมืองกีฬาหรือว่าสปอร์ตซิตี้ก็ได้ส่งผลให้จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่มีผู้มาลงทะเบียนร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายหลายที่สุดในประเทศไทยจำนวน 226,811 คน จากจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งประเทศนะคะอยู่ที่ 1,643,252 คน หรือว่าคิดเป็นร้อยละ 13.80 ของผู้ลงทะเบียนสมัครทั้งหมด ในโครงการวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ประกอบกับนโยบายด้านสุขภาพและก็ความปลอดภัย พอเมืองศรีสะเกษได้ชวนออกกำลังกายในทุกวันพุธ เพื่อให้ประชาชนทั้ง 22 อำเภอ 206 ตำบล 2,557 หมู่บ้าน ได้มาออกกำลังกายอย่างพร้อมเพรียงกัน สัปดาห์ละ 3 มื้อ มื้อละอย่างหน่อยก็สัก 30 นาทีนะคะ เพื่อที่จะร่วมกันสะสมแคลอรี่กับแอปพลิเคชัน Calorie Credit Challenge นั่นเองค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้หันมาออกกำลังกายร่วมกัน และก็เชิญชวนมาลงทะเบียนร่วมกิจกรรม WRB 10 ทั่วประเทศ โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสะสมแคลอรี่ เพื่อร่วมบันทึกสถิติโลก สร้างประวัติศาสตร์ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 1 ล้านคนในมื้อที่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 โดยจังหวัดศรีสะเกษกำหนดจุดปล่อยโตจากสนามการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดศรีสะเกษไปยังบริเวณรอบเกาะห้วยน้ำค่ำและกะคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติทั้ง 22 อำเภอบ่น้อยกว่า 72,000 คนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่คาดการณ์กันที่สำคัญก็คือ จังหวัดศรีสะเกษมาลงทะเบียนหลายที่สุดกว่าหมู่ในประเทศไทยค่ะ
อยากให้พี่น้องประชาชนที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมนี้ทุกจังหวัด ในอีสานบ้านเฮานะครับจัดพร้อมกันครับ 2 พฤศจิกายนซ้อมก่อน ซ้อมย่างที่ทาง
วันเสาร์เนาะค่ะ
ทางที่จังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็เฮ็ดกันไป คือเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาซ้อมกันก่อน คือการจะออกกำลังกายหรือมีกิจกรรมหยังต่างๆนี่บ่แม่นว่าสมัครแล้วสิไปเลย ไปเลยคือไปแล่น ไปออกกำลังกายไปลุยเลย ร่างกายเฮาสิบาดเจ็บได้ ดังนั้นช่วงนี้ 7 มื้อนี่ซ้อมก่อน ซ้อมหยัง ซ้อมย่าง ซ้อมค่อยๆแล่น แบบแล่นค่อยๆจ็อกกิ้งเบาๆกันเพื่อเมื่อไปร่วมกิจกรรมแล้ว
ค่ะ
ร่างกายของเฮาจะได้พร้อมในการไปออกกำลังกายพร้อมกัน Walk Run Bike ครั้งที่ 10 นั่นเองนะครับ